สวัสดีทุกคนโยเต สิงหนคร โยเตอันนี้ ป้อมโบราณ อยู่ติดถนนเลย มาชมป้อมโบราณ นี่เป็น แนวคูเมืองสงขลาเก่า นี่เป็นคูเมือง ป้อมเมืองสงขลา หมายเลข9เดี๋ยวเดินไปเลย ว้าว โบราณสถาน ป้อมเมืองสงขลาหมายเลข9น่าจะเดินได้หรอก ทางเดินก็เป็นอันนี้ครับเป็นอิฐ ก็ปูไว้ให้เดิน นี่ครับบรรยากาศ ต้นไม้ใหญ่มากเลย ตรงนี้เป็น แผนที่แสดงตำแหน่งโบราณ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ นี่ หมายเลข9ตรงนี้เป็นตาเรือน้ำลึกเป็นอ่าวไทย ฝั่งนู้นก็เป็นจังหวัดสงขลาฝั่งนี้สิงหนคร นี่เป็นแผนที่ โอ้ว้าว ด้านล่างเป็นฟ้า โอ้ อันนี้เป็น น่าจะเป็นประวัติ เดี๋ยวขึ้นไปเลยด้านบน บรรยากาศก็จะวังเวียง แต่ว่าไม่ปลื้มมาตอนกลางวัน โยติดถนนได้ยินเสียงรถจัดเจน สวยมาก นี่บรรยากาศ พอมีบันไดต่างขึ้นตรงนู้น ตรงนี้มีต้นไม้ต้นใหญ่ นี่ครับ ขึ้นไปได้ด้านบน มีบันไดขึ้น สาธุสาธุนี่ ก็บรรยากาศด้านใน โอ้ อันนี้บันไดเขา ทำไหม ก็มาทำเพิ่มเติมเพื่อให้เราขึ้นมาใต้รูปด้านบน ผมขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว ว้าว นี่ ตรงนี้ถนนไส้ไป ก้าวตัวเมืองสงขลาไปกอยอ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ ชมบรรยากาศรอบๆนี่ นี่ผมอยู่ บนป้อมเมืองเก่าหมายเลข9โอ้ บรรยากาศ เดินมาด้านล่างนี่มัน ร่ม แล้วก็ มีโบราณสถานเจดีย์ บนภูเขาน้อยทางนี้น่าจะเดินไปได้เลยนะแต่ผมคงไม่ไปนี่ก็มี ลูกซ่อนจี ไปภูเขาน้อยได้มีเจดีย์อยู่ด้านในนู่นนะวะ แต่ว่าผมคงไม่ไป น่าจะก้าวเดินก้าวไปนู้นด้านใน โอ้น่าจะมีครับเข้าไปในนู้น แต่ว่าป้อมนี้เราสามารถเดินได้รอบ ตอนนี้คือตอนไหนเลย ชื่อตอนไหนเลย มะม่วงป่า มะม่วงป่า ต้นใหญ่มาก ไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างนะ ตรงนี้มีที่นั่ง ตรงนี้ก็เป็นแนวป่าแล้ว นี่ ตอนแรก ก็ว่าจะไม่เดินไปด้านล่างนู้นนะ ที่ว่ามีเจดีย์ที่ตรงเขาน้อยแต่ว่า ไหนๆก็มาแล้ว ลองเดินไปเลยสักนิด ให้ชมบรรยากาศ ที่มีโบราณสถานเจดีย์ บนภูเขาน้อยก้าวไปในป่าด้านนี้ นี่ก้าวไปในป่า มันมีทางเดินอยู่ตรงนี้ โอ้บรรยากาศก็จะ วังเวง นี่ครับ มีปลวกด้วย โอ้บรรยากาศ นี่ครับ โอ้ต้นไม้ ต้นอะไรไม่รู้ไงมัก ทางเดิน มันจะเดินไปตรงนู้น โอ้ ดูต้นไม้ต้นนี้ อ๋อ มีขวดน้ำใคร ก็ เดินมาคนเดียวก็ เสียวเสียวสันหลัง มีตั้ง โอ้ น่าจะเดินไปไม่ได้หรอก พื้นที่อยู่ระหว่างดำเนินการฟื้นฟู เขากำลังปรับปรุง ครับนี่น่าจะเดินไปทางนี้ เขากำลังทำอยู่คงไปไม่ได้ ก็ ผมคงกลับแก่นี้ ตอนแรกก็ว่าจะไปเลย ต้านเจดีย์ เดินไปไม่ได้ คอยชมบรรยากาศ ระหว่างทางเดิน ระหว่างทางเดินมาจาก ด้านล่างที่ผมเดินไป เดินมาถึง ป้อมหมายเลข9แล้วเดี๋ยวจะเดิน กลับไปที่รถ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ สวยมากเลย บรรยากาศดีมาก นี่ มีให้ชมบรรยากาศอีกครั้ง ผมหมายเลข9ที่อำเภอสิงหนคร บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมต้องไปละ โอเคครับเดี๋ยวผมต้องไปกันต่อ น่าจะ ไปที่วัดแต่ไม่รู้วัดตรงไหนดี โอคลิปนี้ ฝากบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปกันต่อครับบ๊ายบาย